สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งสวนครับพี่น้อง มาเบิ่งสวน ที่ปลูกไม้นี่วังปีใหม่นี่ครับ ปลูกไม้แล้ว ย่านบ่เกิดครับพี่น้อง ย่านอ้อยบ่เกิดก็เลยเอาสายน้ำหยดมาใส่ครับ สูบน้ำจากสามาเฮ็ดเป็นน้ำหยดครับพี่น้อง เบิ่งสายน้ำหยดว่างเป็นแถวไปน้ำคลองอ้อยครับ ย่านอ้อยบ่เกิด ปลูกวังเดือนตุลาแต่ว่าก็บ่เกิดก็เลยมาสามวังปีใหม่นี่ครับ พักช่วงปีใหม่ ก็เลยมาสามครับมาสอมอ้อยครับ ใส่เครื่องปลูกนี่แหละครับสอมกระเทิงใส่ถังน้ำพร้อมครับ อันนี้มันก็แห้งครับ หนาดินแห้งก็เลย เอาสายน้ำหยดมาว่างครับพี่น้อง อ่ะเป็นจังไดบาดนี้เป็นตะออกดีบ่ครับพี่น้องเป็นตะคือบ่ ใส่สายเนี่ยน้ำหยดครับเป็นตะคือบ่ครับเนี่ย อ่ะลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องว่าจะออกดีบ่ เดี๋ยวถ้ามันเกิดเดี๋ยวก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ